ก็เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ขอให้ได้บุญด้วยกันทุกๆวันนะคะ ตื่นเช้ามาอันแสนสดใส นี่นะคะ ในทุกๆวัน อุ้ยดอกอะไรสวยๆนะคะ เอฟ ซี เมื่อกี้มันเป็นดอกเล็กๆ เราขับรถไปนาลุงนะคะ เช้านี้ก็จะมีรำนะคะ เป็น เอฟ ซี ของ ยายฮันนี่นะคะ แล้วก็เป็น เอฟ ซี ของแอดแอนนะคะ ฝาก เอฟ ซี นะคะ อยู่ในช่องของเฟื่องนะคะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ไปชมคลิปให้ด้วยนะคะ ชมคลิปแล้วก็ชมโฆษณาให้ด้วยนะ นี่นะคะ ขอให้ชมโฆษณาให้จบนะคะ รายได้มาจากโฆษณานะคะ เอฟ ซี ครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่นะคะ ช่วงเช้ามันก็ชื้นอยู่นะคะ เออ เอฟ ซี มันหน้าฝนหรือมันหน้าหนาวหรือว่าหน้าร้อนเนาะ เอฟ ซี เนาะกลางวันก็ร้อนร้อนนะคะ กลางคืนก็อากาศเย็นๆ ตอนเช้ามาก็รู้สึกว่าเย็นกว่าตอนกลางคืนนะคะ เอฟ ซี หรือว่าเป็นกับที่เราขับรถ นั่นเจ้าตัวไหนเนาะวิ่ง เจ้าจอนปอนหรือเปล่า อ๋อ น้องหมาก็ก็จะวิ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แบบตอนเช้ามาเขาก็จะวิ่งกันเนาะเพราะว่าคงจะหนาว แต่น้องหมาถ้าถ้าอากาศหนาวนะคะเขาก็จะ นอนอยู่กับพื้นถนนนะคะ เพราะว่าพื้นถนนมันจะมีไอแดดนะคะ ไอแดดออกมา แล้วมันจะอุ่นนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในเช้านี้นะคะ แล้วก็เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ ขอให้อ่า ใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็ขอให้หายเป็นอัศจรรย์นะคะ ขอให้มีโชคมีลาภกันทั่วหน้าเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเช้าๆนะคะก็เราก็ได้ให้ชมวิวกันนะคะ ห้องน้ำก็สวยนะคะ ความชุ่มชื้นนะคะ หลังจากฝนตกนะคะ โอ้ยแดดแดด แสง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 ฟ้าด โอ้ย โอ้โห มาต้องสะดุดเลยนะคะ เอฟ ซี นี่